การอบรมของเรานะคะจะเป็น เจ้าหน้าที่การเงินนะคะ แล้วก็จังหวัดท่านธีรยุทธ์ จันดิษฐวงศ์นะคะเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะ
ด้วยกัน แล้วก็ท่านก็พาพวกเราปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปเห็นว่า ศีลทานภาวนาเนี่ยท่านว่าทานเราท่านจะเดินทางไม่กี่วัน ก็จะทิ้งน้องๆทีมที่ทำเรื่องระบบไทยนะครับ ซึ่งการปฏิบัติงานมันมีหลายขั้นตอนมันต้องช่วยทำให้เสียเวลาในการตกแต่งงบประมาณ หรือรู้การส่วนเขตเนี่ยก็มักจะไม่มีความรู้ในเรื่องของไปด้วยกัน ก็คือจะไปดีไปไม่ดีก็อยู่3ท่านเนี่ยไปมอบลงไปเนี่ยก็บางท่านเนี่ยเผลอเลอนะครับ นี่ก็เป็นอาคารอีกอาคารหนึ่งถัดไปเป็นอาคารที่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ ซึ่งมี สบายสะดวกสบายไม่ต้องเห็นตังค์ไม่ต้องเห็น มาอร่อยไหม เป็นดารา แมวมอง
เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ โดยได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจัง
ท่านอาจจะเห็นว่าทำในระบบ EGP แล้วตรวจระบบจะทำให้เลย default จากข้อมูลของ EGP เชื่อมโยง
นะคะเพียงแต่ว่าท่านยังไม่ได้เป็นหน่วยรับงบประมาณ วันนี้นะคะระบบเป็นปีงบประมาณของปัจจุบันนะคะ อันนี้คือถ้าท่านเป็นหน่วยรับงบประมาณที่ผูกพันไม่ทันท่านจะต้องทำการเงินในระบบ GM ค่ะ ในระบบงบประมาณนะคะ มีด้วยกัน 8 รหัสด้วยกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่รหัสหน่วยงานค่ะ
แรกๆท่านเป็นไงคะ มึนๆงงๆ ถูกไหมคะ เมื่อเวลาก็คือทางสำนักงานคลังจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เรามี วิทยากร